สวัสดีครับ มาพบกับกรมส่งเสริมการเกษตร และผมเชฟจากัวในรายการเมนูเด็ดเกษตรสร้างสรรค์ครับ วันนี้ผมขอเสนอเมนูสังขยามะม่วงและซอสกระท้อนผสมมะเขือเทศ ซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรของไทยครับ วิธีการทำสังขยามะม่วงเริ่มจาก นำเจลาตินไปแช่ในน้ำเย็น ปอกเนื้อมะม่วง ใส่ลงในโถปั่น ใส่นมข้นจืด ใส่น้ำเชื่อม ใส่เกลือ ปั่นให้ละเอียด นำเนื้อมะม่วงที่ปั่นแล้วมาใส่ในกระทะตั้งไฟ เติมเจลาตินลงไปกวน 3-5 นาที ใส่แป้งข้าวโพดลงไปคนให้เข้ากันจนหนืด มาต่อในเมนูที่ 2 ซอสกระท้อนผสมมะเขือเทศกันดีกว่าครับ วิธีทำซอสกระท้อนผสมมะเขือเทศ เริ่มจากนำมะเขือเทศไปต้มให้สุกและปอกเปลือก ปอกเปลือกกระท้อนและมะละกอสุกหั่นเป็นชิ้นๆ นำมะเขือเทศกระท้อนและมะละกอเข้าไปในโถปั่น เติมน้ำ น้ำส้มสายชู เกลือ พริกไทย น้ำตาลทราย ปั่นให้เข้ากัน เทส่วนผสมลงในกระทะ ใส่ใบกะวาน ตั้งไฟเคี่ยวต่อประมาณ 10 นาที เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสังขยามะม่วงและซอสกระท้อนผสมมะเขือเทศที่นำมาฝากในวันนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเมนูเด็ดเกษตรสร้างสรรค์สวัสดีครับ